5 สิ่งที่ทำให้ Lisa blackpink ประสบความสำเร็จได้เบอร์นี้ เธอทำยังไง เรามาแกะรอยความสำเร็จของเธอกันค่ะ ลิซ่านะคะ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะที่ตอนนี้นะคะ กลายเป็นซูเปอร์สตาร์เธอมาจากไหน เธอเป็นเด็กธรรมดาจากบุรีรัมย์ที่มีความฝันและเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วลงมือทำนะคะ วันนี้มาดูกันว่า 5 สิ่งอะไรบ้างที่ทำให้ลิซ่ามาประสบความสำเร็จได้จนทุกวันนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะลิซ่ามี passion ค่ะ passion คือความหลงใหล เพราะเขากำลังทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่เขาทำค่ะ เขาเนี่ยรู้ตัวตั้งแต่ยังเด็กเลยนะ ว่าเขาเนี่ยชอบและรักการเต้นการร้อง แล้วเขาก็เลยเข้าสู่เวทีการประกวดค่ะ เห็นไหมคะ ลองนึกดูสิคะ ถ้าเกิดวันนี้คุณตื่นขึ้นมา แล้วได้ทำในสิ่งที่คุณรักรักที่จะตื่นขึ้นมาทำมันทุกวันเนี่ยโห มันจะมีความสุขขนาดไหน ข้อที่ 2 ที่ลิซ่ามีคือการที่เธอมี vision หรือ goal ค่ะ มีวิสัยทัศน์ มีภาพเป้าหมายที่ชัดเจนว่า เฮ้ย เธออยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์นะ เขาบอกว่าความชัดเจนคือพลังค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกมากมายเขาบอกไว้ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องมีภาพเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน ลิซ่าเองก็เช่นกันค่ะสำหรับคุณในวันนี้ภาพเป้าหมายที่ชัดเจนที่คุณเห็นตัวเองในวันที่สำเร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงคะกำลังใช้ชีวิตแบบไหนกำลังทำอะไรอยู่กำลังสร้างประโยชน์อะไรให้กับผู้คน และข้อที่ 3 ค่ะ เธอมี belief ค่ะ ความเชื่อ คุณลองนึกดูสิ ถ้าคนสองคนที่มีความฝันเป้าหมายเหมือนกัน คนนึงเชื่อเหลือเกิน ว่าฉันจะทำมันสำเร็จ กับอีกคนนึงทำแบบจะสำเร็จหรือเปล่าวะ เฮ้ย จะทำดีไม่ทำดี เฮ้ย แล้วถ้ามันเจ๊งล่ะ คุณคิดว่าสองคนนี้จะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไหมคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ลิซ่ามี action ทุกความฝันเป้าหมายใดๆก็แล้วแต่หากปราศจากซึ่งการลงมือทำมันก็จะเป็นเพียงความฝัน ลิซ่าค่ะไม่รอให้โอกาสมาเคาะประตู เธอเปิดประตูออกไปหาโอกาสนั้นค่ะ เธอไปหาเวทีออดิชั่นค่ะ ที่เธอได้ประกวดเต้นแสดงความสามารถไปแสดงพรสวรรค์ แสดงศักยภาพที่เธอมีด้วยความรักและความปรารถนาอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ จนเธอสำเร็จได้ทุกวันนี้ ข้อสุดท้ายขาดไม่ได้เลย เขาเรียกว่า obsession คนที่ประสบความสำเร็จมากมายบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ ดิสนีย์ วอร์เรน บัฟเฟตต์หรือคนอีกมากมายค่ะ เหล่านี้ค่ะมี obsession คือความหมกมุ่นลุ่มหลงในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ลิซ่าเองก็เหมือนกัน เธอสละหลายสิ่งหลายอย่างมาก เธอสละชีวิตในวัยรุ่น เธอสละความสนุกสนานเพลิดเพลิน เธอใช้ชีวิตหมกมุ่นลุ่มหลงอยู่กับความฝันและเป้าหมายทุกลมหายใจค่ะ เพราะเธอต้องการมันเหลือเกิน เธอนอนน้อยมากค่ะ วันหนึ่งเธอนอนไม่กี่ชั่วโมง เธอตื่นก่อนค่ะ แล้วเธอเลิกซ้อมหลังสุด แล้วไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน ฝึกภาษาเกาหลีที่เธอพูดไม่เป็น ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เธอไม่รู้จัก ทุ่มเททำสิ่งต่างๆ มากมาย เธอยอมทำสิ่งเหล่านี้เพราะอะไรคะ เพราะเธอรู้ว่าเธอคือใคร เธอรักอะไร เธอชอบอะไร เธอมีภาพเป้าหมายชัดเจน แล้วเธอก็ทำมันแบบหมกมุ่นลุ่มหลงค่ะ ลองนึกดูสิคะ ถ้าคุณสามารถลุ่มหลงอะไรได้มากขนาดนั้น ความสำเร็จมันจะหนีไปไหนคะสำหรับคุณล่ะคะ อะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะกระโดดลุกจากที่นอนมาทำทุกๆเช้า แล้วทำมันอย่างหมกมุ่นลุ่มหลงจนประสบความสำเร็จ ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า Coach Nui ปลดล็อคชีวิตด้วย NLP บ๊ายบาย